สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ทุเรียนเป็นเอกนะครับ โดยผมโค้ชเอกโค้ชทุเรียนเงินล้านนะครับ วันนี้ผมกำลังเกาะติดอยู่กับระยะแรกของทุเรียนหลังจากที่ตัดผลผลิตนะครับ ระยะนี้เราเรียกว่าระยะเตรียมต้นนะครับ ซึ่งระยะเตรียมต้นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนนะครับผ่านไปแล้วประมาณ สอง เดือนครึ่งนะครับ ใบก็มาดีพอสมควรนะครับ กับตอนนี้นะครับกำลังก้าวเข้าสู่ใบชุดที่สองนะครับ กับสภาพอากาศวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังพ่นปุ๋ยชุดบำรุงต้นพื้นฐานชุดที่หนึ่งของเรานะครับ ความร้อนก็เยอะความชื้นก็เยอะนะครับถ้าสภาพอากาศเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นอุปสรรคหรือเป็นข้อดีส่งเสริม หรือ ขัดขวางการเตรียมต้นนะครับ การพัฒนาของใบชุดนี้อย่างไรบ้างนะครับ ใบชุดนี้จะก้าวไปสู่การสะสมอาหารที่จะทำให้ทุเรียนมีดอกได้ดีหรือไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันครับ ช่วงยอดเราจะใช้ทำการพ่นอยู่เหนือลมแล้วก็ให้ละอองของยานะครับ ไปโดน บริเวณยอดเยอะๆ ซึ่งปุ๋ยชุดนี้นะครับ จะผสม สารป้องกันกำจัดแมลงไปด้วย แล้วก็สารป้องกันกำจัดเชื้อราไปร่วมด้วยครับ นี่ครับหลังจากที่พ่นปุ๋ยเสร็จนะครับ ก็จะมี ลักษณะของ เอ่อน้ำยานะครับ เกาะติดที่ใบทุกๆจุดเพราะว่าเราใช้สารจับใบเป็นตัวช่วยนะครับ ในการนำพา ธาตุอาหารทางใบที่เป็นชุดบำรุงต้นชุดที่หนึ่งของเรานะครับ แล้วใบที่เรา เห็นเนี่ยนะครับ มันเป็นใบที่ เอ่อเราใช้สารป้องกันกำจัดแมลง ทุกๆครั้งนะครับ ก็เลยการเข้าทำลายของหนอนแล้วก็แมลงก็เลยมี ไม่มากนะครับ อาจจะมีเป็นบางจุดที่ที่ ป้องกันไม่ทันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งใบนี้เราสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ใบนี้ในการเป็นใบที่เราใช้ในการสะสมอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นใบนี้ต้องสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ความแตกต่างนะครับของต้นที่ อยู่ในแปลงเดียวกันเนี่ย บางต้นก็แตกใบอ่อนก่อนนะครับ ต้นที่แตกใบอ่อนก่อนเนี่ยหมายความว่าใบชุดแรกของเขาเนี่ยนะครับ แก่ก่อนนะครับ ก็เลยมีความสมบูรณ์แล้วก็เมื่อรับปุ๋ยทางใบก็เลยแตกใบอ่อนก่อนนะครับ ชุดชุดแรก มาดูต้นนี้นะครับก็คือว่าการพัฒนาของใบอ่อนเนี่ยพัฒนาหลัง ที่หลังต้นเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเพราะว่า ใบชุดแรกของเขาเนี่ยนะครับแก่ที่หลังนะครับ เมื่อแก่ที่หลังก็ จะออกใบอ่อนที่หลังแต่ว่าอาการแบบนี้นะครับเราอาศัยการพ่นปุ๋ย พ่นปุ๋ยทางใบนะครับเป็นประจำประมาณสัก สามสี่ รอบนะครับ ต้นที่ใบแก่ก่อนก็ออกมาอาจจะออกมาเร็วกว่านะครับแต่ต้นที่ ใบแก่ที่หลังเนี่ยก็จะออกตามนะครับแล้วถ้าเกิดเราได้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ต้นที่ใบที่แก่ที่หลังเนี่ยก็จะออก แล้วก็ออกจากปลายนะครับปลายปลายกิ่งเนี่ย ไหลเข้าไปถึงกลางกิ่งแล้วก็โคนกิ่ง ถ้าเราได้ปุ๋ย ชุดบำรุงต้นนะครับอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้ใบชุดนี้แตกในทุกๆจุดของยอดนะครับก็จะทำให้ปริมาณของใบเนี่ยมีมากเพียงพอ ที่จะใช้ในการรองรับการสะสมอาหารก่อนการมีดอก นี่ครับต้นที่ใบใบอ่อน ออกทีหลังนะครับเนื่องจากว่าใบชุดแรกเนี่ย แก่ทีหลังก็เราวันนี้เราก็พ่นปุ๋ย เหมือนกับทุกต้นนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่ยอดนะครับถ้าเกิดว่าลมแรงเนี่ยเราจะปรับหัวพ่นให้อยู่เหนือลมนะครับ ก็คือว่าให้น้ำยาเนี่ยอยู่เหนือลมให้ลมเนี่ยพัดน้ำยาให้โดนบริเวณยอด น้ำยาเนี่ยก็จะตกไปที่ที่ยอดนะครับ ใบอ่อนที่ออกมาใหม่เนี่ยก็จะไม่ถูกแมลงเข้าทำลายนะครับแล้วก็การพัฒนาของใบอ่อนเนี่ยก็จะใช้ก็จะได้ปุ๋ยเนี่ย ไปใช้ในการพัฒนาของใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนก็จะออกดีเสมอทันกับ ต้นที่ว่าออกออกชุดแรกนะครับออกก่อน การจัดการวัชพืชนะครับในช่วงที่ ใบที่เป็นใบแก่ของชุดนี้นะครับที่ก่อนที่จะมีใบอ่อนชุดนี้นะครับเราได้ทำการตัดหญ้าออกนะครับในช่วงที่ใบชุดนี้นะครับใบชุดแรกใบเข้ม เราตัดหญ้าชุดนี้ออกเสร็จแล้วเราก็เริ่มรดน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบประมาณ สามสี่ รอบนะครับ ก็จะมีปริมาณของวัชพืชขึ้นมาปกคลุมพอดีนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่าใบชุดเก่าที่ตอนที่เลี้ยงลูกนะครับ เขาร่วงลงมานะครับ ก็ประกอบกับที่เราตัดหญ้า ก็จะทำให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุทางดินให้กับบริเวณโคนของต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งอาการแบบนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการปรับสภาพดินให้กับ ให้กับดินบริเวณโคนนะครับก็ทำให้การกระจายของรากนี้กระจายตัวได้ดีนะครับ ระยะเวลาผ่านไปประมาณสามอาทิตย์ วัชพืชก็ขึ้นพอดีแล้วก็ประกอบกับว่าช่วงนี้นะครับมีความชื้นในอากาศถึงแม้ว่าจะมีอากาศร้อนนะครับแต่ว่าเป็นอากาศร้อนแบบร้อนอบอ้าวนะครับ ซึ่งอากาศร้อนอบอ้าวนะครับก็จะส่งผลดีผลดีในแง่ว่าการพัฒนาของใบเนี่ยเขาต้องการ ความชื้นในอากาศนะครับที่เราเรียกว่าความชื้นสัมผัส เมื่อมีความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยก็จะทำให้สภาพของใบนะครับมีความ ชุ่มชื่นนะครับชุ่มชื่นดีนะครับตรงนี้นะครับ อ่าก็จะทำให้การพัฒนาของยอดเนี่ยจากปลายเนี่ยเข้าไปถึง กลางของลำกิ่งนะครับ อ่าเราก็จะได้ ใบทั่วถึงทุกๆกิ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ ค่อนข้าง แล้ววันนี้ก็ประมาณวันที่ สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ ถ้าใบชุดนี้ก็เหลือประมาณประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับก็จะเป็นใบที่เป็นใบระยะกลางแบบนี้นะครับกลางแบบใบใบเพสลาดแบบนี้นะครับ ทั่วนะครับ แล้วก็รอบางต้นที่ออกไปอ่อนที่หลัง กรณี ใบแก่ใบชุดแรกแก่ที่หลังนะครับ อ่า ก็จะทำให้ใช้เวลาประมาณสี่สิบวันนะครับ ซึ่งใบชุดนี้ก็จะกลางแล้วก็พร้อมที่จะ ก้าวเข้าสู่การสะสมอาหารซึ่งก็จะตรงกับประมาณ ปลายเดือนปลายเดือนสิงหานะครับก็คือ ปลายเดือนแปดปลายเดือนสิงหานั่นเองนะครับก็เป็นการ ฉีดสารแล้วก็สะสมอาหารชุดแรกนะครับ เพราะทุเรียนเติบโตได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้นนะครับดังนั้นในช่วงเตรียมต้นถ้ามีอากาศร้อนอบอ้าวจึงไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการพัฒนาของใบอ่อนในชุดนี้นะครับเพราะในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นนั้นจะส่งผลดี ในแง่ที่ว่าใบสามารถดูดความชื้นจากอากาศเข้าสู่สภาพต้นของทุเรียนได้นะครับบวกกับการให้ปุ๋ยทางใบนะครับที่มีประโยชน์ได้แร่ธาตุครบนะครับพืชนะสามารถนำไปใช้ได้เลยรวมถึงการใช้สารที่ป้องกันกำจัดโรคและก็แมลงนะครับถือเป็นการอารักขาใบทุเรียนนะครับให้สมบูรณ์เต็มที่เพียงเท่านี้นะครับ การเตรียมต้น ในช่วงของโค้งสุดท้ายก่อนจะก้าวเข้าสู่การสะสมอาหารก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับถ้าเราจัดการการจัดการในช่วงเตรียมต้นให้สอดรับกับสภาพอากาศที่เป็นใจอย่างนี้ครับ ครับและสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ทุเรียนเป็นเอกโดยผมโค้ชเอกโค้ชทุเรียนเงินล้านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับต้องการที่จะทำความรู้จักกันนะครับเพื่อที่จะสอบถามถึงปัญหาหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับก็สามารถสอบถามนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับแล้วก็มีอีกสองช่องทางนะครับที่เราจะสามารถรู้จักกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือช่องทางแรก จาก เฟซบุ๊ก กลุ่มนะครับก็คือชื่อว่าปุ๋ยทุเรียนโดยทุเรียนเป็นเอกนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผู้ที่ปลูกทุเรียนนะครับ ได้โดยการแอดไลน์นะครับมาที่ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ภายใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ทักมาผมก็จะสามารถดึงเข้ากลุ่มนะครับเพื่อมาพูดคุยในไลน์กลุ่มได้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนปัญหาที่พี่น้องพบเจอนะครับบางทีก็อาจจะได้ทางออกที่ เรียกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในแนวทางของเราที่พี่น้องสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุงนะครับคุณภาพของทุเรียนซึ่งพี่น้องก็ทำเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะเอาไปเพิ่มเติมเพื่อเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อสวนทุเรียนของท่านนะครับเราสามารถติดต่อกันได้ ผ่านสามช่องทางดังกล่าวนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับสำหรับช่อง YouTube ทุเรียนเป็นเอกโดยผมโค้ชเอกโค้ชทุเรียนเงินล้านครับสวัสดีครับ